At six twenty-two, attacks were triggered across to a key military and intelligence organization.
The symbols you have always looked to for strength are smoldering in ruin. This is what your greed has brought you.
Hunting Makarov is like hunting a shadow. We need a shadow of our own. The life you knew before is gone. Today, we fight to bring it back.
อ่าสวัสดีครับ เราอยู่กับภารกิจที่ หก นะครับสำหรับเกม Call of Duty Modern Warfare สาม นะครับ อ่ะ ภารกิจนี้นะครับ เราก็จะได้รับบทเป็น อ่า หน่วย เอส เอ เอส นะครับ อ่า รู้สึกว่า อ่า เราจะได้ ไป ลุยในประเทศอังกฤษกัน เย่ โอเคครับ ไปเลยครับ อ่า นะครับ สถานที่ก็คือลอนดอนนะครับ เมืองหลวงของประเทศอังกฤษนะครับ อ่า นี่ก็เป็นกล้องจากเฮลิคอปเตอร์นะครับ นะครับ นี่ก็เป็น อ่า ที่ซ่องสุมของพวกศัตรูนะครับ เราก็ต้องมาบุกนะครับ นี่ก็เป็นกล้องจากเฮลิคอปเตอร์ให้ดูจากมุมสูงนะครับ จะมีพวกไก่นะเยอะแยะมากมาย ให้เราไปเก็บหัวนะครับ อ่า เพียบ อืม นะครับ พวกไก่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ให้เราไปเก็บหัวเล่น ปัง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  โอเคครับ เมื่อไหร่อ๋อเนี่ยครับ นี่คือพวกเรานะครับ แอบมาด้านหลังครับ ปับ อ่ะเย่แบท เฮ้ อ่า อะไรวะ เย็ด อ่ะ โอเค รู้เรื่อง ไป อ่ะ แพงเฮดช็อต โอเค จากการไว้ เล่นไว้ เคลียร์ไว้ ปั้ว เฮดช็อต อือ เฮดช็อต ปุ้ง โอ้โห โอ้โห ถึกถึก ต่อครับ เร็ว เล่นไว้ เคลียร์ไว้ ปับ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  พัว พัว โอเค เล่นไว้ เคลียร์ไว้ บอกแล้วครับ อ่า อ่า เร็ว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  ถ้าตัดไอ้ที่นี่เองได้นะตัดไปแล้วอ่าเร็ว อึเย่ โอเคครับขึ้นมาข้างบนเลยเพื่อความรวดเร็วในการเล่น เย่ ปัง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 เย่ โอ้ดูบอลกันเพลินเลยนะอืมอืม headshot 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 อือ ลัน ช้าอยู่แล้วครับเราก็รีบเล่นไปเลย เย่ โอเค อุ้ย what the hell อ่ะ โอเคลงมาข้างล่างเย่ เออยิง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  โอเคครับ อืมอยู่ข้างล่างข้างล่างนั้นข้างล่างคิดว่าไม่เห็นเลย ปืนสั้นจะยิงดีกว่านะครับเพราะว่ามันเล็ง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 โอ้ย หลบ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 โอ้ยหลบหลบหลบอ่ะ เย่ โอเคครับไป นั่นไงนั่นไง โอเค โอ้โห โอ้โหขอฟันทีนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยยิงยิงผิดโอ้โห เฮ้ยระเบิดอ่า no way บัตรเจ้าโดนระเบิดได้อย่างไรเอาใหม่ครับ ลงไปข้างล่างเลย เอา โอ้ย อืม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  เออ สาดสาดโอ้เย่เบส เล่นอย่างรวดเร็วครับเพื่อ ไม่ให้เปลืองฮาร์ดดิสก์เย่ เออยิงไป เฮ้ยเก็บขวดอย่างรวดเร็ว ปัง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  headshot เร็วเร็วเร็ว อ่า reload ขบวน อืม โอเคเคลียร์แล้ว อืม นะครับเมื่อกี้มันเอาอะไรใส่รถไว้ไม่รู้ครับเราจะมาเปิดดูนะครับ เร็ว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  เออ open the door yeah ไม่มีอะไร ผิดแผนแล้ว no อุ้ย เร็วนะครับเร็วรีบรีบอื้อแปงแปง แปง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  แปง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  ปืนสั้นก็จัดการได้นะครับ ปืนสั้นนี่แหละยิงดีนัก ผมว่ายิงดีเลยแหละครับปืนสั้นโอ้เย่ สังเกตจากที่ผมยิงนะครับปืนสั้น อ่า เย่ โอ้ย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  เย่แต่ปืนสั้นจะหมดนะครับแล้วก็เป็นเป็นปืนกลได้อืม เออเย่ เย่อืมอืม เอาปืนกลมาบู๊ได้นะครับ เนื่องจากเราต้องรีบเล่นนะครับโอ้ยิง หลบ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  อืมเย่ โอเคไปต่อ อุ้ยอุ้ย อุ้ย หลบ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 ระเบิดระเบิด ไปต่อครับเร็วเพื่อความรวดเร็วในการเล่นเย่ ปังปังเอาระเบิดไปกินแป๊บ ปัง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  เออฮ่าฮ่าเฮลิคอปเตอร์มาช่วยเราแล้ว เย่เบส อู้ปัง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  โอ้ยิงยิงยิงหลบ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  หลบหลบหลบเย่ อยู่ไหนอยู่ไหนอือเย่ อืมยิงยิงยิง อุ้ยหลบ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  อ่าไปต่อครับ อยู่ทางไหนแล้วเนี่ยเย่ อ่ายิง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  ไปต่อครับ อืมยิง โลกสุดเราจะหมดเร็วมากครับเพราะเรายิงเปลืองครับ อ่าเปลี่ยนเปลี่ยน โอเครีบไปแล้ว อือ ให้ขึ้นนี้ครับขึ้นขึ้นเออ ขึ้นรถบัสเอ้ยขึ้นขึ้นรถกระบะนะครับเพื่อว่า เราจะได้เอ้ยไม่ใช่รถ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 กระบะหรือเปล่าไม่รู้นะครับอ่ะเอาไปเถอะ เพื่อเราจะตามอ่าพวกฝ่ายศัตรูนะครับศัตรูมันจะ ขโมยอ่ารถไฟไปนะครับแล้วก็ขี่รถตามนะครับโอ้โหยางยางยางพระเอก อ่า reload reload ครับเร็ว ตอนแรกเราใช้ เอ็ม พี ห้า นะครับเราเปลี่ยนเป็น พี เก้าสิบ นะครับเพื่อว่า เอ็ม พี ห้า ลูกหมดนะครับ อ่ายิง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  เย้ ขับไปครับเย้อุ้ยยิงยิงยิง คนขับบนรถไฟเล่น เล่น อาร์ พี จี เลยนะครับโหดมากเร็ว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  เออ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  เออ บัตรเจ้าโจ๊กปุ้งฝากแฟดไว้เย่ โอ้ยิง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  reload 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 เย่ โอ้ย what อุ้ยอุ้ยเกือบโดนชนแล้ว มายิงยิงยิงไปครับ โอ้ย เฮ้ยลูกหมดลูกหมดฝากแฟดไว้ได้ไหม ได้ บุ้ง โอ้เย่เบส เออ ยิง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  อ่าฮ่าฮ่า ยิงไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ตรงนี้ลูกกระสุนไม่มีวันหมดนะครับยิงยิงไปมันจะเพิ่มให้อัตโนมัตินะครับ โอ้ โห โน โอ้พระเจ้าโจ๊ก โคตรมหาเอฟเฟกต์ อุ้ย อุ้ย โอ้โห แม่เจ้า โอ้โห บระเจ้าเป็นไปได้อย่างไร เรายังไม่ตายนะครับทางยังสว่าง เรายังไม่ตาย เรายังไม่ตาย อ่ะ ทางเริ่มสว่างแล้ว โอเคครับอย่าเรายังไม่ตายเย่ ไปต่อครับ เอ่อเดินช้ามาก โอ้โห เดินแบบเออแย่แย่เร็ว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  อ่ะโอเค reload ลูกกระสุนก่อน เย่ What the sound อ๋อ เออเออเออ พีเก้าศูนย์ยิงดีนะครับ แต่สู้ปืนสั้นเล็กไม่ได้ เออ เออ headshot เออเออ เล่นปืนสั้นนะครับสำหรับพวกเทพๆแป้ง แป้งแป้ง แป้ง เอาระเบิดแฟลชไปกินเออระเบิดระเบิด no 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 โอ้ยเกือบโดนระเบิดนะ เออ อืม ค่อยๆยิงนะครับเออโอ้โอ้เย่ เป็นปืนที่ยิงง่ายนะครับปืนสั้นเออเออ ค่อยๆยิง เดี๋ยวก็โดน โอเคหัวเออเย่ เออ โอเคเรียบร้อย แป้งแป้ง headshot เออ โอเคหลบหลบ เล่นอย่างง่ายครับปืนสั้น เออเออ no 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 เอาแฟดแฟดไปกินอุ้ยแฟดแฟดหมดแฟดหมดโอ้ พระเจ้าโจ๊ก เกือบตายแล้ว มาดิ มาดิมาดิมาดิเจอพีเก้าศูนย์พีเก้าศูนย์พีเก้าศูนย์ อือเอ้ยเอ้ย มามามาดิมาดิเออ โอเคครับ reload นี่ก่อนแป๊บ อืม เออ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  ล่วงล่วง โอเคไม่มีลูกละ เออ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  เออยิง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  โอ้ เออยิงเย่ หัวแตกเย่ โอเคครับ เออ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  ปัง ไม่ต้องจับกลุ่มแล้ว ตายให้หมด เร็ว ขึ้นมาครับ อ่า อังกฤษนะครับ หอนาฬิกา เย่ โอเคครับ อ่า เราต้อง อ่า นะครับ มันบอกให้เรามานั่งตรงนี้นะครับ เพื่อรอดักยิงรถบรรทุกนะครับ อ่า มาแล้ว รถบรรทุกมาแล้ว เย่ยิง ฮ่าฮ่า เรียบร้อย นะครับ คราวนี้เราจะมาดูนะว่าข้างในนี้มีอะไร เย่ เปิดเลย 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 อยากดูแย่แล้ว อุ้ย พระเจ้าโจ๊ก โอ้โห ยับเยิน อ่ะครับ จบภารกิจ ที่หก